สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ จะมอบโชคลาภใดให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ จะมอบโชคลาภใดให้กับคุณในเร็วๆนี้ คลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ ดูช่วงใดถือว่าเป็นดวงชะตาของท่านในช่วงนั้นนะคะ ไพ่จะมีทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลขนะคะ เลือกไพ่เพียง สาม หมายเลขจาก ไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลขนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ นะคะ จะมอบโชคลาภใดให้กับคุณในเร็ววันนี้ สิบสองใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขั้นที่ท่านนะคะ เคารพนับถือนะคะ จะมอบโชคลาภใดให้กับท่านในให้กับคุณ ในเร็วๆวันนี้ ไพ่มีทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลขนะคะ เลือกไพ่จาก สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลขเพียง สาม หมายเลขเท่านั้นนะคะ เลือกเพียง สาม หมายเลขเท่านั้นนะคะ อ่ะค่ะ เราจะเริ่มเปิดไพ่ ใบที่ สิบสอง ลงไปใบที่หนึ่งนะคะ อันนี้ อ่า สิบสอง นะคะ สิบสอง อันนี้เจ็ด อันนี้หก อันนี้หนึ่งนะคะ เลือกไพ่สามหมายเลขจากไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง หมายเลขนะคะ อ่ะค่ะ เรามาเปิดไพ่ใบที่หนึ่งกันเลย เอ่อ ใบที่สิบสองเลยท่านที่เลือกหมายเลข สิบสอง นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคลาภใดให้กับท่าน หมายเลข สิบสอง นะคะ ได้ไพ่ Eight of Cups การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะถ้าท่านทำงานอยู่นะคะไม่ว่าหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกเอกชนก็ตามนะคะหน่วยงานใดก็ตามมีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะในเรื่องหน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองนะคะอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบเรื่องความโชคดีเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงานการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะหมายเลขสิบสองต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสิบเอ็ด นะคะแปดดาบ เอ่อโทษทีค่ะแปดเหรียญ แปดเหรียญหมายเลขสิบเอ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบงานมอบธุรกิจ ที่มั่นคงให้กับคุณนะคุณจะมีรายได้เก็บกินเก็บเกี่ยวจากหน้าที่การงานจากธุรกิจตัวนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะถ้าท่านขยันหมั่นเพียรสักอย่างรายได้จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านตลอดนะคะมีให้เก็บกินเก็บเกี่ยวเก็บใช้ตลอดโอกาสร่ำรวยเป็นของชาวหมายเลข สิบเอ็ดนะคะงานการงานธุรกิจที่มั่นคงนะคะเก็บกินเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะคะ ถ้าใครเจองานเจอธุรกิจที่มั่นคงรักษาไว้ให้ดี นะคะชาวหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปชาวหมายเลขสิบ นะคะ ชาวหมายเลขสิบนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบ ความโชคดีโชคลาภทางด้านความรักครอบครัว นะคะใครที่ผิดหวังอกหักเรื่องความรักถ้าคุณเลือกหมายเลขสิบคุณจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์มีลูกมีพ่อมีแม่อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กัน ยาวนานอยู่อยู่ด้วยกันจนแบบตายจากกันข้างนึงแก่เฒ่าไปด้วยกันเลยนะคะอันนี้จะโชคดีเรื่องความรักชีวิตคู่ครอบครัวท่านที่เลือกหมายเลขสิบ นะคะ ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขเก้า Judgment นะคะหมายเลขเก้า นะคะ ข่าวดีสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านปรารถนาท่านจะได้รับ นะคะท่านจะได้รับในเร็วๆวันนี้บางคนรอคอยข่าวดีก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องนั้นเร็วๆวันบางคนคาดหวังปรารถนาสิ่งนี้ก็จะได้สมหวังสมปรารถนาในเร็ววันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะได้เรื่องอะไรนะคะความจะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนาได้รับข่าวดีชาวที่เลือกหมายเลข เก้านะคะเรื่องใดๆก็ตามที่ท่านคาดหวังที่ท่านปรารถนานะคะจะเป็นตามที่หวังและก็ปรารถนาอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องแต่จะ สมหวังแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขแปด Queen of Pentacles นะคะอันเนี้ย ถ้าท่านเป็น ผู้หญิงนะท่านมีโอกาสร่ำรวยทางการเงินนะ ฐานะของท่านจะขึ้นแท่นเศรษฐีนี <laughs> ถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะคะท่านจะขึ้นแท่นเศรษฐีนีนะคะ แต่ถ้าใครเป็นผู้ชายถ้าคุณเลือกไพ่ใบที่แปดคุณจะได้ผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวยนะคะคุณจะเจอผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวยมั่นคงคุณจะโชคดีทางการเงินการเงินนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้โชคทางการเงินจากผู้หญิงมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งด้วยตัวคุณเองชาวหมายเลขแปด นะคะต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดได้ไพ่ หกถ้วยหกถ้วยนะคะชาวท่านที่เลือกหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคลาภเกี่ยวกับเรื่อง เก่าๆในอดีตที่ท่านไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจที่ท่านเคยประสบความสำเร็จมันจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของท่านอีกครั้งหรือแม้แต่ท่านบางท่านสูญเสียสิ่งใดไปจะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนที่ดีกว่าเดิม นะคะโชคลาภเรื่องของเก่าของเก่ามันจะดีกว่าเดิมถ้าของเก่าหวนกลับมาบางคนกลับไปจับธุรกิจเก่าบางคนกลับไปจับงานเก่าบางคนกลับไปจับโปรเจกต์โครงการเก่าหรือบางคนไม่จับถ้าคุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ทำอะไรใหม่ๆมันจะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนที่ดีกว่าเดิมนะคะแล้วแต่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะส่วนมากจะเป็นของเก่าๆแหละหรือแม้กระทั่งบางครั้งก็มีโอกาสเรื่องความรักเก่าหวนกลับมาคืนดีกันก็มีโอกาสนะคะสิ่งเก่าๆมันจะหวนกลับมาและทำให้ชีวิตท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอะไรจากของเก่าๆสักอย่างหนึ่งนี่แหละท่านที่เลือกหมายเลขต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขหก หมายเลขหก The World The World ชาวท่านที่เลือกหมายเลขหกนะคะ ท่านจะได้ครอบครองทรัพย์สินทางโลกมากมาย นะคะท่านจะได้ครอบครองทรัพย์สินทางโลกมากมายมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วย นะถ้าใครมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศชีวิตความเป็นอยู่ของท่านจะมั่งคั่งอู้ฟู่ร่ำรวยมั่นคงมาก นะมั่นคงกว่าเดิมนะคะถ้าใครมีโอกาสแต่ถ้าใครไม่ได้มีโอกาสก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่ในประเทศท่านก็จะได้ครอบครอบครองทรัพย์สินวัตถุทางโลกมากมายบ้านรถยนต์ที่ดินเงินทองของมีค่านะต่างๆท่านจะได้ครอบครอง มากมายนะคะอันนี้ความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินทางโลกท่านที่เลือกหมายเลขหก นะคะ ต่อไป ท่านที่เลือกหมายเลขห้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบโชคลาภใด อันเนี้ยหมายเลขห้านี่จะเด่นทางเรื่องลาภลอย <laughs> โชคลาภลอยนะคะท่านที่เลือกหมายเลขห้ามีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์เบอร์บ่อยๆบ่อยๆนะหรือถ้าใครไม่ถูกหวยรวยเบอร์ก็จะมีโอกาสได้โชคลาภจากหน้าที่การงานที่เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตเงินก้อนใหญ่หรือแม้กระทั่งบางคนก็มีโอกาสถูก ลอตเตอรี่ถูกหวยที่เป็นรางวัลใหญ่ๆเช่นกันนะคะโชคลาภทางการเงินจะเด่นมากนะคะจะมีโชคทางการเงินอยู่เรื่อยๆบางครั้งมาจากบริวารมาจากหน้าที่การงานธุรกิจเจ้านายหัวหน้าผู้บริหารหรือลาภลอยแล้วแต่มาในทิศทางที่ไม่เหมือนกันหลักๆน่าจะเป็นลาภลอยจากการซื้อหวยรวยเบอร์นะคะท่านที่เลือกหมายเลขห้า ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ สามไม้เท้า นะคะ Three of Wands หมายเลขสี่ ท่านทำธุรกิจ ทำหน้าที่การงานอยู่อันเนี้ยมันบ่งบอกว่าท่านสำเร็จแล้วรอบหนึ่งท่านกำลังจะขยับขยายให้มันสำเร็จอีกครั้ง นะความสำเร็จจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอันนี้สามไม้เท้าสำเร็จแล้วรอบหนึ่งท่านจะสำเร็จอีกรอบหนึ่งบางคนทำธุรกิจค้าขายตรงนี้สำเร็จไปแล้วเจริญรุ่งเรืองไปแล้วท่านจะไปจับธุรกิจหรือโปรเจกต์โครงการใหม่ท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอีกครั้ง นะคะ นะคือท่านที่เลือกหมายเลขสี่ความสำเร็จนะคะมันท่านจะได้พบเจอความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดค่อนข้างบ่อย มีแล้วสำเร็จแล้วก็ยังจะสำเร็จอีกนะคะ นะคะความสำเร็จมันก็จะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินให้กับชีวิตท่านเช่นกันต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสาม หมายเลขสาม The Sun ชาวหมายเลขสามนะ ท่านต้องสำรวจตัวเองว่าชีวิตท่านเคยขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตมาหรือยัง นะต้องต้องคิดทบทวนไปบางคนนะถ้าคุณได้ขั้นถึงขั้นเป็นเจ้าของกิจการหรือธุรกิจนะคะมีรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยคือท่านขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เคยนะคุณจะมีโอกาสได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตในปีนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะบุญบารมีเยอะก็น่าจะภายในปีนี้ชีวิตท่านจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของชีวิตนี้ในเร็ววันหากใครยังไม่เคยขึ้น นะคะหากใครยังไม่เคยขึ้นมีโอกาสขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตเพียบพร้อมแทบจะทุกๆด้านการเงินการงานธุรกิจความรักครอบครัวคำว่าจุดสูงสุดของชีวิตเนี่ยคือมันทุกอย่างมันจะดีไปหมด นะท่านที่เลือกหมายเลขสามความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งก็เช่นกัน นะคะจุดสูงสุดของชีวิตต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขสอง หมายเลขสองได้สิบไม้เท้า ท่านที่เลือกหมายเลขสองภาระหนักนะภาระหนักภาระยิ่งใหญ่ท่านมีความรับผิดชอบที่หนักที่ยิ่งใหญ่อาจจะเป็นท่านที่เลือกหมายเลขสองอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยซ้ำมีโอกาสถ้าเป็นทำงานก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างใหญ่มาก แต่แต่ผลตอบแทนผลตอบรับที่ได้ก็ยิ่งใหญ่หนักหน่วงเช่นเช่นเดียวกันกับภาระของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบภาระที่หนักยิ่งใหญ่ให้แต่ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งก็หนักยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะท่านที่เลือกหมายเลขสอง ต่อไปท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญ นะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ได้รับมรดกตกทอดนะคะท่านจะได้รับมรดกตกทอดเป็นมรดกที่ค่อนข้าง ถ้าบ้านที่ดิน รถพวกเนี้ยมันจะเป็นมรดกตกทอดที่ของมีค่ามาก นะคะ มรดกตกทอดที่เป็นของมีค่ามากที่ดินก็อาจจะมีค่ามากบ้านก็อาจจะมีค่ามากหรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองจากมรดกตกทอดท่านจะได้รับมรดกตกทอดที่ เยอะนะคะบางท่านมีปู่ย่าตายายเขาทำธุรกิจใหญ่โตหรือมีลานการค้าขายใหญ่โตหมายเลขหนึ่งท่านก็มีโอกาสจะได้รับช่วงต่อในมรดก ตกทอดจาก ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะคะจะ จะได้มรดกที่เป็นค่อนข้างเป็นก้อนใหญ่เป็นเป็นทรัพย์สินที่ก้อนใหญ่แล้วก็มีมูลค่ามากนะคะอันนี้คือความโชคดีของท่าน ที่เลือกหมายเลขหนึ่งเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ความโชคดีนะคะสิ่งต่างๆที่ท่านได้รับของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันบางคนบอกว่าโชคดีทางเนี่ยค่ะ ท่านที่เลือกหมายเลขห้าเนี่ยโชคดีเอกออฟเพนโชคลาภทางการเงินลาภลอยนะคะคำว่าลาภลอยบางคนถ้าบุญบารมีเยอะหน่อยนะกุศลเยอะหน่อยก็จะได้ลาภลอยจากการซื้อหวยรวยเบอร์ค่อนข้างรางวัลใหญ่ แต่ถ้าคนที่แบบบุญบุญบารมีคุณก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะมันก็จะได้ อาจจะถูกทีละได้เงินหลักพันหลักหมื่นอะไรประมาณเนี้ยเป็นต้นนะคะอย่าลืม นะคะสิ่งที่ จะท่านทำให้ท่านมีโชคลาภและโชคลาภมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ใหญ่เนี่ยท่านต้องหมั่นสั่งสมบุญบารมีนะทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาสิ่งเหล่านี้ต้องทำเป็นประจำเสมอนะคะมันจะหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่เรื่องดีๆพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ